โน้ตพี่ล้อเอ่อคุณปุ๊
ครับ
ที่เขาแชร์แชร์กันในโซเชียลว่าตอนนี้มันมีแฮกเกอร์อะค่ะแฮกเกอร์ออกมาประกาศว่าสามารถที่จะล้วงข้อมูลของคนไทยได้ห้าสิบห้าล้านคนละ แล้วมันก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงเอ่อคนน่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันมีข้อมูลของเธอมีคุณสรยุทธสุทัศนจินดามีคุณอุ๋ยภาคภูมิที่เข้ามาโพสต์ว่าเขาได้รับ เอส เอ็ม เอส และแฮกเกอร์เนี่ยมันก็ส่งข้อมูลชื่อเลยนะชื่อที่อยู่นามสกุลเอ่อบัตรหมายเลขบัตรประชาชนไปให้ว่าเนี่ยรู้รู้ข้อมูลแล้วอะไรเงี้ยห้าสิบห้าล้านคนค่ะ เออมันเป็นไปได้เหรอคุณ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 ปุ๊ว่าคนไทยห้าสิบห้าล้านคนจะถูกแฮกเกอร์ล้วงข้อมูลแบบนี้อ่ะ
ถ้าเข้าไปสำนักทะเบียนราษฎร์ได้ก็ได้ครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าของพวกเนี้ยมันจะเป็น
โอ้
call center หรือเปล่านะพี่ตา
อืม
มันไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอกคือ คือคือคือระบบเนี่ยผมเชื่อว่าอ่าจริงๆอย่างถ้าถ้าจำได้เราเคยฟังข่าวใช่ป่ะตอนนั้นก็มีตอนช่วงโควิดอ่ะก็มีคนออกมาเคลมว่าเออสามารถเข้าไปในกระทรวงสาธารณสุขและคุณอนุทินก็บอกว่าเออยอมรับเป็นความจริงอะไรแต่ความจริงอ่ะเราไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้ว ข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่านะครับแต่ว่าอ่าผมไม่ใช่ไอทีนะพี่ตาแต่ว่าอ่าเท่าที่ผมเคยได้ยินเคยได้คุยกับคนที่อยู่ในในหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย เท่าที่ผมประเมินนะผมว่าระบบของราชการระบบของของการรักษาข้อมูลของประเทศไทยไม่ดีเลยครับคือว่าคือว่าเรื่องระบบ firewall เรื่องระบบของการเอา Data เข้า cloud เรื่องระบบประมาณว่าที่อะไรที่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 ได้ยินคนที่เขาทำงานราชการเกี่ยวไอทีนะเขาบอกว่าเหมือนกับ ข้อมูลบางครั้งเนี่ยอยู่ในแค่เหมือนกับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่ในคอมอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของข้าราชการคนสองคนเท่านั้นเองนะครับซึ่งซึ่งถ้าถ้าถ้าเกิดคนทำงานระดับโลกอย่างบริษัทระดับโลกจะรู้รู้เลยว่าโอ้โหพวกนี้ คือคือเมืองไทยเรื่องเรื่องเรื่องของเออคือคือคือ
อันตรายมาก
data privacy นี่ถือว่าแย่มากครับพี่ตา
เอายกตัวอย่างระดับโลกเลยนะ เมื่อสองปีก่อนนะ พี่ปุ๊ เอ่อ อันที่โดนเจาะแล้วก็รั่วไปก็คือ Marriott Vacation Club เคยได้ยินข่าวไหมพี่
ใช่ครับคือคือ
Marriott Vacation Club เนี่ยก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงแรมเชอราตัน โรงแรม Marriott แล้วก็เครือ เขามีผมเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกเนาะ ก็หมายความว่าถ้ามันเจาะตรงนั้นไปได้เนี่ย ชื่อนามสกุลเบอร์พาสปอร์ต เบอร์โทรศัพท์ อีเมลเนี่ย อยู่กับเขาหมดเลยนะ
ครับ
เออ อันนี้คือ อันนี้ระดับระดับโลกนะ ซึ่งตอนนั้นมันรั่วไปเขาโดนปรับ เละเลยนะ แต่เมืองไทยนี่ผมว่า
ครับ
ไม่ก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ ถ้าจะทำจริงๆอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่า ผมว่า ผมว่าเจาะง่าย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เมื่อกี้คุยกันว่าไม่ต้องกังวลเหรอคุณปุ๊ที่บอกว่าแฮกเกอร์เอ่อล้วงข้อมูลของคนไทยห้าสิบห้าล้านคนแล้วอะค่ะ
เงียบกันไปหมดเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กังวลพี่คือว่าอ่าความจริงเนี่ยมันอยู่ที่
อ่า
อ่าถ้าอันนี้ในมุมมองผมนะ ถ้าเขาเอาข้อมูลเราไปเนี่ยเขาจะทำอะไรกับเรานะครับคืออันตรายที่สุดเนี่ยก็คือเอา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  identity ของเราเนี่ยไปสมัครบัตรเครดิตไป ไปอะไรแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าตัวเราไม่เป็นเหยื่อนะครับอย่างเช่นเขาบอกเออรู้นะคุณเป็นใครอ่ะแล้วยังไงต่อนะครับก็คือ ป้องกันอ่าไอไอไอตอนปัจจุบันเนี่ยที่ผมมองคือป้องกันในเรื่องของโทรศัพท์เราให้ดีที่สุดเพราะว่าปัจจุบันชีวิตเราเนี่ยใช้แต่โทรศัพท์อย่างเดียวจ่ายตังก์ก็อยู่ในโทรศัพท์โอนก็อยู่ในโทรศัพท์นะครับก็คือเรื่องของ password ผมเองก็เปลี่ยนนะครับผมผมเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเช่นว่า password ตัวหนึ่งขอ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 งแอปของของโทรศัพท์เนี่ยของของเอ่อเรื่องของการเงินเนี่ยหรือว่าบัตรเครดิตอะไรก็ตามเนี่ยก็พยายามจะเปลี่ยนแต่ว่าเออเออบางครั้งมันก็จำยากผมผมก็จะไม่เก็บ save อะไรผมผมผมก็จะแค่ว่าเปลี่ยนตัวเลขตัวหนึ่งเปลี่ยนอะไรตัวหนึ่งสามสี่ตัวอะไรเท่าที่เราจำได้นะครับหรือว่าเปลี่ยน password ปกติอย่างเช่นตัวผมเนี่ยจะมี password ประมาณสามตัวผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคือคือที่บอกว่าที่ที่สรยุทธ์บอกว่าเออเขาเขาแฮกกันเราเนี่ย ถามว่ากังวลไหมมันก็น่ากังวลนะพี่ตะแต่ว่าเราเราทำอะไรกับมันได้นะครับคือคือคือถ้าเกิดถูกแฮกไปแล้วอะนะครับ
คุณตามันเหมือนคนวิ่งหนี กับคนวิ่งตามอ่ะ มันมันยังไงยังไงถ้าเราคิดว่าเราต้องวิ่งหนีตลอดเวลาเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันก็มันก็สักวันมันต้องมันก็ต้องโดนคนวิ่งตามตามจนเจอ ผมคิดเหมือนคุณปูนะผมว่าในแง่ของส่วนบุคคลเนี่ยเราคงต้อง เอ่ออย่างเช่นเรื่องของการการเปลี่ยน password เนี่ยคงต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆแล้วก็ ปกติคนไทยง่ายๆนะคนไทยจะเอาวันเกิด เอาวันอะไรนะ วันตายมั่งเอาชื่อคนนั้นคนนี้มาเนี่ยมันอันที่มันจำได้ง่าย แต่ password ที่มันเดาได้ยากเวลาเวลามันแฮกนี่นะครับมันจะใช้เครื่องเข้าไปเสียบเสร็จปั๊บเนี่ย <coughs> เอ่อถ้าเราใช้ เอ่อ ตัวเลขตัวอักษรที่มันขึ้นขึ้นลงลงตัวเลขตัวใหญ่สลับกับ เอ่อ อักขระต่างๆเนี่ย นะครับมันจะเวลาหนึ่งหนึ่งรอบหนึ่งในหนึ่งในหนึ่ง digit เนี่ยมันต้องวิ่งไปไปให้ครบ นะครับมันถึงจะหาเจอ <coughs> ถ้าเราใส่เป็นแปด digit มันก็ต้องวิ่งไปแปดรอบ ถ้าเราใส่ไปสาม digit สี่ digit ก็วิ่งไปสี่รอบก็จะหาได้เร็วหน่อยเป็นต้นงั้นถ้าเอาความรู้แบบเนี้ย เผยแพร่ให้กับประชาชนได้รู้ทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวคงต้องฝากทางภาครัฐนะครับ
เรามี
คงต้องจัด session
เรามีคลิปนะพี่ของแบร์ไตนะ
ครับ มีไหม
พูดเรื่องนี้เลยเดี๋ยวผมไปค้นก่อนชื่ออะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า to ใช้คำว่าอะไรอ่ะ to
คือคืออย่างนี้มันต้องมันมัน
รู้แค่
มันมันมันต้องช่วยกันทำแบบนี้ครับปกปกป้องในเชิงบุคคลให้ให้ให้มากที่สุด
ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหาก่อนว่าคลิปอันไหนนะ เดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวคุณเอ๊ะไปอยู่เกาหลีซะละ เดี๋ยวถ้าจำได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้นะครับ ก็คือว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่คุณใหญ่ว่านะครับ หนึ่งก็คือว่า
อืม
เอ่อคอยเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เรื่องของ password นะครับ แล้วก็ต้องคอยเอ่อเวลาอย่าอย่ารำคาญนะนะ เวลาแบบเขาโทรมา พี พี เข้ามาในเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องเป็นเอ่อมีความปลอดภัยมากขึ้นเนาะ ไม่ใช่แบบว่ากดทีเดียวแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือว่า
ใช่ใช่
ต้องต้องเอาต้องลำบากหน่อยละกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะมี solution ดีๆออกมา มันไม่ช้านี่นะ เพราะว่าเราก็ password เต็มไปหมดนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ใช่จำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ
มันจำไม่ไหวอ่ะมันเยอะเหลือเกินนะ อันไหนที่ไม่เข้านานๆเนี่ย
<laughs>
โอ้โห มหากรรมเลยพี่
ครับ ขอไปอีกเรื่องได้ไหมครับเรื่องตอนนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมว่าเราไม่น่ารอดแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดว่า คือจริงๆเราคงจะรั่วไประดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าไอ้ที่โทรๆมาหา เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น call center จะอะไรเนี่ย มันก็รั่วไปแล้วแหละ
ใช่
อยู่ๆมันโทรมาเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าที่โทรเอ่อที่ที่ข้อมูลที่รั่วเนี่ยที่เขาส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส ไปมันไม่มันไม่ใช่แค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวสิคุณนศ
เออ
มันมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนมันมีที่อยู่ด้วยค่ะ ที่อยู่ที่รู้หมดข้อมูลทั้งหมดของเรารู้หมดคุณอินเทลเดียถามว่าเราเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ช่วยไหมครับพวกเลเซอร์
ทำได้หมดเลยนะ ขาด นั่นไง
ไอ ดี หลังบัตรเปลี่ยนใหม่เอออันนี้จะช่วยไหม
<chuckles> ไม่น่า ไม่น่าช่วยเท่าไหร่อ่ะ
บัตร
ไม่แน่ใจ
บัตรประชาชนถ้าเราสมมติแจ้งหายไปทำบัตรใหม่เลขสิบสามหลัก
เลขเดิมดิ
เดิมแต่ว่าข้างหลังโอเคอาจจะเป็นเรื่องของข้างหลังก็เปลี่ยนนะครับคุณตะ
อ่า
ตัวข้างหลังจะเปลี่ยนแต่ก็นั่นแหละผมผมก็คิดเหมือนคุณปูนะว่าแล้วแล้วยังไงอ่ะแฮกแล้วยังไงอ่ะแฮกคือสุดท้ายอย่างที่ผมบอกก็คนวิ่งหนีคนวิ่งตามเนี่ยนะครับยังไงยังไงเนี่ยผมคิดว่าเอ่อ personal เอ่อ security เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเราคงต้องให้ให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็ทำยังไงที่จะไม่ให้ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของพวกเขาวิธีการรับมือกับไอ้พวกเหล่านี้จะทำยังไง
ของเราเคยโดน
หนึ่งสองสาม
เอ่อ ไฮแจ็คอยู่ครั้งหนึ่งนะ ใหญ่ที่สุดที่โรงพยาบาลสระบุรีจำได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่บอก
อ่า แล้วโรงพยาบาลสระบุรีบอกว่า
ค่าไถ่
เออ เอาไปเลย <laughs> แล้ว แล้วก็บอก ไม่เป็นไร ฉันมีแบบที่เป็นสมุดสมุดเป็นมือเขียนมืออยู่อะไรเงี้ยนะ ก็
อืม
ก็นั่นแหละเป็นครั้งที่อันนึงที่ก็เรียกค่า เอ่อ ไถ่ใช่ไหม ข้อมูลของโรงพยาบาลเนาะ ครั้งนั้น
ใช่นั่นรุนแรงมาก
ใหญ่ที่สุด เออ ก็นี่คือว่า แต่ถ้าเป็นบริษัทเอกชนนี่ผมว่าก็เรื่องใหญ่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ อันนั้นคือรัฐบาลเนาะ ซึ่งก็ต้องมี ต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็เคยเจอนะคุณคุณนศเอ่อบริษัทในประเทศไทยนี่แหละอันนี้ไม่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
เออ
ก็ตอนนั้นก็ดีลกันนานมากๆนะครับในรู้กันวงในว่า เขาเจอเหตุการณ์แล้วก็มีอีเมลว่าให้จ่ายเท่านั้นเท่านี้ แต่สุดท้ายก็รู้สึกก็จบด้วยวิธีการของของทางไอทีเขานะครับ
เขาก็จ่ายนะบางคนน่ะ ใช่ไหม เออเขายอมจ่ายถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นน่ะ
ครับผม